ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตอต้อมรถไถพี่น้อง มื้อนี้มีงานรับจ็อบเล็กๆ น้อยๆ ครับ อ้ายชายเพิ่นเอาไปตำกอโจดออกครับ เพราะว่าเพิ่นว่ายามนั้นคนมาเหยียบข้าวหลายครับ กอโจดอยู่คันไถนาครับ แล้วสิให้พี่น้องได้ชมกันเลยครับ เพิ่นออกไปแล้วพี่น้อง ให้เพิ่นเอารถออกไปก่อนครับ อาจจะบ่ลืมเกียร์นะครับ เดี๋ยวพาไปชมหน้างานพี่น้อง ครับผม ไปเจอกันอยู่หน้างานครับ เอามาฟังเสียงกันเลยพี่น้อง โอ้ เสียงดุดันอีหลีพี่น้อง ไปแล้วครับ บ่ทันเพิ่นแล้ว มาจอบฟังเสียงครับ เจ้าของขับก็บ่คือฟังอยู่ตารางเนาะครับ ลงมาฟังอยู่ข้างล่างครับ ไปพ้อกันอยู่หน้างานครับบัด ครับพี่น้อง โอ้ ได้ยินเสียงมาประมาณกิโลหนึ่งครับ กว่ารถจะฮอดนะครับ เสียงหอนนี่ดุดันแฮงเลยครับ <laughs> เป็นเอกลักษณ์เลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากเปลี่ยนย้อนเอกลักษณ์ครับ เงินก็บ่มีดอกพี่น้อง ใจมันรักเฮ็ดจั่งใดครับ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ ดุดันครับ ดุดัน เดี๋ยวจะให้เจ้าของเพิ่นขับเอาเองเลยครับ ผมสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ลางเทื่อเพิ่นถ่ายให้ก็สิบ่คือเจ้าของถ่ายนะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวพานำไปชมอยู่ฮอดหน้างานเลยนะครับพี่น้อง ไปครับ ครับผม นี่แหละครับ กอไผ่ บ้านผมเอิ้นกอโจดครับ เพราะว่าคนยามเวลาออกหน่อออกหยังมา คนก็มาหานะครับ ก็เป็นเหยียบข้าวเหยียบข้าวน้ำเสียหายนะครับ เพิ่นก็เลยว่าอยากเอาออกนะครับ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกกอหนึ่งอยู่พู้นครับ แปดครับ แปดกอพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวจะให้เพิ่นขับเองเลยครับ เอามาเบิ่งมาชมกันครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องมาเบิ่งไปพร้อมกันครับ โบใหม่นี่สิปานใดนะครับพี่น้อง ก็เพิ่นอาจจะบ่ปานใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่แม่นเจ้าของรถครับ ลองเบิ่งพี่น้อง สิออกบ่ออกครับ ก็น่าจะบ่มีปัญหาหยังครับ ออกง่าย คิดว่าน่าจะง่าย เพราะว่ามันอยู่คันแทนะครับ อยู่คันแทนา ไปแล้วครับ สายหอนของเฮา บ่อยู่แล้วครับ คันอาการแบบ เป็นสายหางยกล่องนะครับ น้ำหนักอาจจะบ่ได้กะ มันบ่หลายครับ ผมก็ค้านเปลี่ยนครับ อาจจะบ่คือน้ำหนักหางสี่นะครับพี่น้อง ผู้นี้ก็บ่ถนัดปานใดนะครับ กับสายบู๊เนาะ ขับดุดดินพอได้นะครับพี่น้อง ดับแล้วพี่น้อง <laughs> คันจะไปขับเองมันก็จะบ่คือเจ้าของถ่ายครับ มาเบิ่งเพิ่นไปพี่น้อง ของเพิ่นเองครับ ให้เพิ่นจัดการเอาเองเพิ่นครับ ถ้าเพิ่นงัดพื้นมันก็น่าจะออกง่ายกว่านี้อยู่นะครับพี่น้อง เรียบร้อยไปแล้วครับ กอหนึ่ง ดินทรายครับ ออกง่ายแน่นอนครับ รถน้อยก็เฮ็ดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกอโจดน้อยนะครับ บ่แม่นว่ากอไผ่คือจั่งซี้นะครับ โอ้ เสียงหอนเฮายัง โอ้ ฟาดออกเทื่อละสองกอพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ลึงรถเด้อครับ ก็ธรรมดาล่ะครับ แม่นผมไปขับรถผู้อื่นผมก็บ่ลึงคือกันครับ ก็อาจจะบ่คือเจ้าของขับเองปานใดนะครับ ไปเบาๆ นิ่มๆ ครับ ยังเป็นเก่งๆ นะครับเพิ่น เพิ่นเอาดินมาฮองก็เลยล้อหน้านะครับ <laughs> อ้าว เบิ่งไปเนี่ยพี่น้อง คันเจ้าของขับเองก็บ่ได้ถ่ายเองครับ โอ้ เสียงหอนเริ่มคำรามแล้วครับ แต่เพิ่นเหยียบคันเร่งกว่านี้จักหน่อยครับ ได้การนะพี่น้อง โอ้ เหลืออยู่สามสี่กอครับ ก็จะเอาไปไว้พู้นล่ะพี่น้อง สิเอาลงสระอยู่พู้นล่ะครับ
เป็นหยังตาเหลี่ยม
ครับผม พอดีเพิ่นมาหาว่าให้ไปไล่ดินให้นะครับ เจ้าของนาข้างกันครับ อ่ะ ถ้าได้กันจั่งใด เดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมพี่น้อง เอาดินมาอีกแล้วครับ ใจก็จะขับเองนะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปลองเองเบิ่งครับ เดี๋ยวให้เพิ่นมาถ่ายให้ก่อนครับ เป็นแนวใดครับ อ้าว ไปชมพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นขับกะ มันเป็นจั่งใดล่ะครับ <laughs> อ่ะ สิบ่ว่าญาติเพิ่นขับบ่ล่ะพี่น้อง อ่ะ ให้เพิ่นขับเลยครับ ยังอยู่สองสามกอหั่นล่ะครับ บ่หลายดอก เพิ่นก็บ่กล้าเฮ็ดแฮงเนาะครับ มันก็บ่แม่นรถเพิ่น ผมก็บ่ได้แพงนะครับ เดี๋ยวไปลองนำเพิ่นก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิขอเพิ่นลองครับ
อ่ะ ต่อกันอีกพี่น้อง ว่าหันตามขอลองของเพิ่นครับ อันนี้ถ่ายเพิ่นครับพี่น้อง อ่ะ เบิ่งครับ อาจารย์ผู้เรียนผม มือสมัครเล่น โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง มันจั่งแม่นต้นฉบับ โดดเสียเลย ไปแล้วพี่น้อง อาจารย์ต้อมครับนี่ว่ามันสะกิดเอาก็ล้มแล้วพี่น้อง เสียงโบซ่าผมขับมา โอ้ย ฮ้อนดีหลายครับ โอ้ย ไปแล้วพี่น้อง ลอยครับ อ่ะ พี่น้อง เป้าหมายของสาพุ่นนะครับ อ่ะ ไอ้ต้อมไปอาจารย์ โอ้ ใหม่หวานเจี๊ยบพี่น้อง อ่ะไปแล้วครับ เอาไปเมียนหมดแล้วครับ น้องสาวหมดแล้วครับ เป้าหมาย จังบ่ได้จูดพี่น้องมาลาแล้วปีนี้ พี่น้อง อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ